เคยเห็นแต่ Club Style ในรถ Glide ถ้าใส่ Street Glide ไปเนี่ยรถจะขี่ได้ไหมมันจะขี่ดีเหรออยากแบบ Club Style Street Glide เนี่ยทำได้ไหมจากทรงลุงให้เป็นทรงวัยรุ่นนะครับสบายมากลูกพี่จัดให้ สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ AustyPerformance นะครับใน อี พี สาม อย่างนี้นะครับวันนี้เราได้รับโปรเจกต์มาหนึ่งคันนะครับกับเจ้า Street Glide คันนี้นะครับเป็น Street Glide เอ็ม แปด นะครับคันนี้เป็นปี สิบแปด เป็นรถลูกค้านะครับต้องขอบคุณพี่ช้างด้วยนะครับพี่ช้าง Immortal สระบุรีนะครับไว้ใจเรา AustyPerformance นะครับให้จัดการทรงรถของเขาจากทรงลุงให้เป็นทรงวัยรุ่นนะครับเราอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนทำไว้เลยเพราะว่าช่วงนี้งานเราเยอะนะครับที่ร้านเรายุ่งๆด้วยนะครับแต่ทำสมบูรณ์ออกมาแล้วว่าเป็นสภาพนี้โจทย์ก็คือเขาอยากได้ Street Glide ที่เป็น Club Style นะครับเพราะตอนแรกเขามาเป็นแฮนด์โหนสิบสี่นิ้วเหมือนที่แบบสมัยก่อนใส่กันท่อมาเป็นสองออกสอง ซี เอฟ อาร์ นะครับยอดนิยมกระเป๋าเปิดเป็นชายยาวนะครับก็คือทรงลุงมาเลยแล้วก็พอมาถึงปุ๊บคุยกับผมนะครับอาร์ตี้พี่อยากได้ทรงวัยรุ่นกับเขาบ้างนะพี่ช้างบอกพี่อยากให้รถพี่เป็นวัยรุ่นกับเขาบ้างอยากแบบ Club Style Street Glide เนี่ยทำได้ไหมเราก็เลยบอกว่าสบายมากลูกพี่จัดให้นะครับทำได้อยู่แล้วก็เลยออกมาเป็นแนวนี้นะครับสิ่งที่เราทำไปนะครับก็ยังไม่ได้เยอะมากแต่ว่าอนาคตนี้อาจจะกว่านี้แน่นอนเชื่อผมนะครับพี่ช้างแกอยากจะให้สุดเหมือนกันจะไปโชว์ตัวในงานไฮเวย์นะผมคาดว่าน่าจะงานอิมเนี่ยในวันที่ยี่สิบหกเนี้ยสิ่งที่ทำไปนี่ครับมาดูเลยนะครับกับชุดแฮนด์ก่อนเลยนะครับ Club Style ก็ต้องเริ่มจากชุดแฮนด์เลยนะครับเราได้ใส่แผ่นตัวเยื้องนะครับของเขาโมโตไปเพื่อเยื้องออกมาเพื่อให้ตุ๊กตาจับได้นะครับไม่งั้นมันจะติดหน้ากากเราได้ใช้ตุ๊กตานี่ขอบคุณมากนะครับไว้ใจเราด้วยเหมือนกันสำหรับพี่ช้างนะครับนี่ตัว เอ หลาๆเลย AustyPerformance นะฮะแฮนด์นะครับเป็นแฮนด์ เอฟ เอ็ม เหมือนเดิมเช่นเคยใส่ก้านเบรกก้านโฟลเข้าไปปลอกแฮนด์เอวอนโช้คหลัง Öhlins โช้คหน้านี่เปลี่ยนไส้มาเขาเปลี่ยนไส้มาพี่ช้างนี่เปลี่ยนเป็น Öhlins เหมือนกันแต่ว่าคาดว่าเขาอยากจะได้ upside down อยู่นะเขาอยากจะได้ upside down อยู่นะครับอนาคตใส่แน่นอน upside down นะแล้วก็ได้ทำการถอดท่อทิ้งไปใส่นี่เลยลาวิกกี้ช็อตตี้แล้วก็ใส่พักเท้านะครับเป็นของโฟลก็กระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวรอของอยู่นะครับแล้วตอนนี้มันเป็นกระเป๋าใบยาวนะฮะก็เดี๋ยวจะเอาทิ้งออกถอดทิ้งออกไปเราได้สั่งกระเป๋าสั้นมาแล้วก็เดี๋ยวของมาปุ๊บเราย้ายไฟออกให้เขาใส่ก็จะเห็นล้อมากขึ้นดูซิ่งเลยทีนี้ก็จะดูซิ่งแล้วนะครับแล้วก็มีกรองอากาศนะครับที่ใส่ไปก็เป็นของ อาร์ เอ เอส นะครับ โดยรวมก็สวยครับไม่มีอะไรอ่าฝั่งนี้มาฝั่งนี้นิดนึงฝั่งนี้ก็จะมีนี่ครับ โยงเกียร์โยงเกียร์นี่จะเป็นของทาชินโยงเกียร์ตัวนี้นะครับเป็นของทาชินตอนแรกเราจะใส่หัวเกียร์ด้วยพอดีของเราหมดนะครับรอของยังไม่มาก็ดูหล่อเลยแหละหล่อเลยแหละเราก็ได้ทำการเอาสวิตช์หมุนออกเพราะว่ามันติด
Okay.
ฮะแล้วเราก็มาใช้เป็นสตาร์ทที่ off run แทนนะฮะ อ่า ครับงบประมาณประมาณนี้ก็อยู่คร่าวๆเนี่ยประมาณแสนกลางๆ ที่ทำไปวันนี้นะครับแสนกลางๆแต่แสนกลางๆเนี่ยคือรวมกระเป๋าด้วยนะกระเป๋าทำสีอ่ารวมหมดนะครับบางคนมองโหดูรถไม่ค่อยมีอะไรเลยโหโดนไปแสนกว่าแต่คุณอย่าลืมนะครับท่อกับกระเป๋าก็จะแสนอยู่แล้วนะครับชุดแฮนด์เข้าไปอีกนะครับแล้วออกมาหล่อขนาดนี้ผมว่าคุ้มยิ่งกว่าครับคือบางคนเขาจะถามว่าเคยเห็นแต่ขับสไตล์ในรถไกด์ถ้าใส่ติดไกด์ไปเนี่ยรถจะขี่ได้ไหมมันจะขี่ดีเหรออ่า คำถามยอดฮิตเลยแล้วผมไปลองขี่มาแล้วนะครับซึ่งที่ผมไปลองมาเนี่ยสองร้อยยังนิ่งอยู่เลยนะครับ สองร้อยยังนิ่งอยู่เลยนะครับไม่มีผลนะครับกับแฮนด์ตรงนี้ถ้ามาใส่ติดไกด์ไม่ได้ด้อยไปกว่าไอ้พวกนี้เผลอๆใส่ไอ้พวกนี้ขี่ดีไม่เท่าด้วยเพราะว่า
Okay.
แขนอยู่อย่างนี้นะครับมันสะบัดง่ายกว่าแต่อันนี้มันจะอยู่ท่าอย่างนี้นะครับคุมรถง่ายด้วยเข้าโค้งเขาก็ง่ายขึ้นแต่บางคนก็จะบอกว่าก็มึงมันขายของแนวนี้ทำแนวนี้อย่างเดียวมึงก็เลยขายอวยสรรพคุณแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยรถ ทำไปแล้วนะครับใช้งานได้จริงนะฮะ ใช้งานได้จริงเราไม่หลอกเราไม่หลอกแน่นอนนะครับมันใช้งานได้จริงนะครับมันใช้งานได้จริงไม่ใช่แบบว่าทำไปแล้วขี่ไม่ได้เราต้องลองก่อนเลยให้มั่นใจว่าขี่ได้จริงนะครับถ้าอยากจะดูอะไรนี่ก็ต้องไปดูในเพจ CFM Part and Accessory นะครับแต่ถ้าอยากจะดูผลงานรถสวยๆเนี่ย follow ไอ จี ผมได้เลย AustyPerformance นะครับหรือไม่ก็ add เฟซผมอัตตี้พีรวิทย์นะครับหรือไม่ก็เฟซคุณพ่อก็สมประสงค์นาจุลพัฒน์หรือไม่ก็ ไอ จี พ่อเหมือนกัน CFM SUPHANBURI ติดตามได้นะครับเราไม่ได้แบบว่าแค่รูปลักษณ์สวยเครื่องยนต์เราก็ได้นะครับช่วงล่าง performance จบจากเราต้องขี่เลยขี่ได้เลยนะครับ
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
ก็ถ้าสนใจนะครับทำงบประมาณอย่างนี้ติดต่อได้ที่ผมเลยนะครับอัตตี้ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า สาม สอง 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 สองนะครับ หรือน้องกอยศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ หก สอง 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 สองนะครับ เจ๊ติ๋มศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้านะครับโทรได้เลยสามคนนี้นะครับขับสไตล์ชิคโน่โบราณลงลุงป้าทรงอาทรงน้าทรงหลานทรงอะไรก็แล้วแต่อยากจะได้โทรมาทำให้ได้หมดแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปก็จะมาเรื่อยๆนะครับช้าดีอดของหมดบอกให้นะไม่รู้นะครับก็ฝากแชร์คลิปกันเยอะๆด้วยให้ฝรั่งได้รู้ว่าคนไทยก็มีดีนะฮะฝากด้วยนะครับวันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ